ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมนะครับในช่องทางไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดทุกวัน สิบโมงถึงเที่ยงหรือได้มาติดตามทางคลิปที่ลงให้นี้นะครับอาจารย์ก็ฝากให้ทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ได้มาทำคลิปดีๆความรู้ด้านธรรมะปฏิบัติเรื่องเล่าโลกทิพย์โหราศาสตร์ต่างๆนะครับและอาจารย์ก็ยังรับออกแบบนะครับโฉลกมงคลโฉลกจักรพรรดิแก้ไขเลขที่บ้านแก้ไขทะเบียนรถเบอร์โทรศัพท์มือถือชื่อนามสกุลรวมถึงลายเซ็นเงินล้านต่างๆนะครับเพื่อดึงดูดให้เกิดความสำเร็จสมปรารถนาตามที่ต้องการใครที่สนใจอยากให้อาจารย์ออกแบบแก้ไขให้นะครับก็สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางของอาจารย์ครับเรื่องการปรับโฉลกแก้ไขเลขที่บ้านนะครับเนื่องจากว่ามีหลายคนถามนะว่าทำด้วยตัวเองได้หรือเปล่านะก็คืออาจารย์จะมีสองแบบสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะมันจะต้องมีขั้นตอนมีพิธีกรรมนะมีมีลำดับขั้นตอนมีของที่ต้องใช้นะเหมือนอย่างเวลาที่เขาไปลงเสาเอกเสาโทเนี่ยเขาก็จะมีแผ่นเงินทองนาคมีแผ่นอะไรมีทำอะไรเงี้ยนะแต่ของเราเนี่ยเวลาแก้เลขที่บ้านอันนี้บ้านมันปลูกไปแล้วนะพอมันปลูกไปแล้วเนี่ยมันไม่ต้องไปใช้แผ่นเงินทองนาคเมล็ดพันธุ์อะไรต่างๆไม่ต้องใช้แล้วแต่มันจะมีขั้นตอนนะที่อาจารย์เตรียมไว้ให้แล้วนะแล้วน้องอุ้มเนี่ยจะเป็นคนเตรียมให้แต่ละคนนะส่วนการทำเองเนี่ยบางคนก็ถามอาจารย์ว่าตัวเลขที่ให้เอาไปติดนะหาสีตามที่อาจารย์บอกไม่ได้อย่างเงี้ยนะก็หาปากกาหมึก permanent เลยเขียนเอาเลยนะแต่สีต้องถูกต้องตามที่อาจารย์กำหนดด้วยนะไม่ใช่ว่าเขียนด้วยมือแต่ว่าสีผิดอย่างนี้ก็ไม่ได้นะเออเพราะว่าคือสัญลักษณ์อย่างที่บอกอ่ะ เอ่อมันเป็นการกำหนดจากดวงดาวทั้งหมดนะในโฉลกจักรพรรดิเนี่ยเราจะกำหนดจากดวงดาวจริตของดวงดาวและตำแหน่งของของดวงดาวแต่ละดวงฉะนั้นเวลาแก้นะใช้มือเขียนเอาเลยนะแต่สีต้องถูกต้องตำแหน่งต้องถูกต้องนะแล้วคนที่ทำเองเนี่ยมันจะมียันโฮโลแกรมนะจะเป็นสีโฮโลแกรมคำว่าสีโฮโลแกรมเนี่ยมันจะเป็นสีเหลือบผสมสีอะนะเดี๋ยวต้องใครที่ได้ต้องดูเอาเองแล้วก็ติดตามตำแหน่งให้ถูกด้วยถ้าอาจารย์บอกติดข้างบนก็ต้องข้างบนติดข้างล่างก็ต้องข้างๆนะติดข้างๆก็ไปข้างๆอะไรเงี้ยเอาให้มันถูกตำแหน่งอย่าผิดนะส่วนใครที่เชิญอาจารย์ไปเนี่ยจะไม่ได้ติดนะจะเขียนเลยจะเป็นการเขียนเอานะซึ่งซึ่งตรงเนี้ยก็ต้องนัดคิวกันนะจองคิวกันที่ที่น้องอุ้มนะที่แอดมินเนี่ยนะทำให้ถูกต้องเสร็จแล้วมันจะมีขั้นตอนในวันพิธีนะครับมีบทสวดในการสวดมีน้ำมนต์พระมหาสังนะแล้วก็ให้เจริญพุทธมนต์ นะโดยฤกษ์เนี่ยมันจะมีสองฤกษ์นะมีทำบุญบ้านนะทำบุญบ้านนะขึ้นบ้านใหม่กับฤกษ์พิธีนะมันมีสองฤกษ์นะฤกษ์วันทำพิธีนะเพื่อแก้กับฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่นะฉะนั้นก็ ใครที่สนใจอยากจะแก้นะเพื่อให้ บ้านเนี่ยเป็นจุดที่ส่งพลังงานบวกให้กับตัวเราให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองนะอันนี้ก็มาวิเคราะห์กันก่อนวิเคราะห์เสร็จแล้วค่อยออกแบบนะออกแบบวิธีแก้เสร็จแล้วจะทำเองจะเชิญอาจารย์ไปก็นัดที่แอดมินนะครับท่านใดอยากสนับสนุนช่องอาจารย์นะครับอาจารย์แนะนำคัมภีร์เสริมดวงปีมังกรทองสองห้าหกเจ็ดนะครับคัมภีร์นี้อาจารย์ได้จัดทำขึ้นนะครับให้ความรู้ทางด้านโหราศาสตร์เป็นความรู้ที่สำคัญว่าจะเสริมดวงตัวเองยังไงเสริมยังไงให้มันเจริญรุ่งเรืองนะครับมีความรู้เรื่องโหราศาสตร์มีบอกวิธีนะครับว่าสิ่งใดที่ต้องทำตลอดชีวิตเลยนะครับเช่นคนเกิดวันศุกร์การบูชาพระต้องบูชาพระอะไรนะครับก็คือบูชาพระปางลำพึงพระปางสายญาติอย่างนี้นะครับถ้าบูชาเทพจีนต้องบูชาไฉสิงเอี้ยพระสังกัจจายอย่างนี้นะครับหรือถ้าบูชาเทพฮินดูให้บูชาพระแม่ลักษมีพระแม่คงคาอย่างนี้จะอธิบายไว้ทุกวันเกิดทุกลัคนาราศีให้เราได้ทำตลอดชีวิตเลยนะครับแล้วก็ยังมีฤกษ์มงคลนะเตรียมไว้ให้เป็นความมงคลตลอดทั้งปีเลยใครที่อยากจะเสริมดวงให้ปังเนี่ยนะมีทุกเดือนนะฤกษ์ที่จะออกรถนะฤกษ์เอาพระเข้าบ้านฤกษ์ลงเสาเอกเสาโทฤกษ์สมัครงานสอบแข่งขันอะไรต่างๆมีให้ตลอดทั้งปีรวมถึงพ ยากรณ์ดวงไว้ทุกสองเดือนนะครับตลอดทั้งปีสองห้าหกเจ็ดด้วยนะอันนี้เป็นความมงคลต่างๆที่เตรียมไว้ให้นะครับความหมายฤกษ์บนฤกษ์ล่างเป็นยังไงใช้ยังไงมีรายละเอียดทั้งหมดเลยนะไม่ใช่ว่าใช้เฉพาะปีสองห้าหกเจ็ดนะเพราะว่ามีความรู้ด้านโหราศาสตร์ที่สำคัญเก็บไว้เป็นตำราอ้างอิงได้ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีบทสวดมนต์แก้กรรมเสริมดวงเสริมชะตาใหญ่นะครับบทสวดมนต์นี้เนี่ยอาจารย์ได้สวดกันมาเป็นปีแล้วนะครบหนึ่งปีแล้วก็เพิ่งจะได้จัดทำเป็นหนังสือออกมาเผยแพร่นะครับใครที่สนใจเนี่ยในนี้จะมีบทสวดขอขมากรรมขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรนะอันนี้สำคัญมากเลยมีบทสวดถอดถอนสัญญากรรมด้วยมีการทำพิธีเทวตาพีทำพิธีราพุทธภูมิมีทุกอย่างอยู่ในนี้เลยเป็นพิธีที่สำคัญนะครับส่วนการจะสวดมนต์ใครสวดไม่เป็นมี คิว อาร์ Code ให้สแกนเสียงสวดและสวดตามได้ด้วยนะอันนี้ง่ายมากเลยนะครับมีวิธีสวดมีภาพประกอบมีเตรียมให้หมดเลยนะใครที่สนใจนะอยากจะช่วยสนับสนุนช่องอาจารย์นะครับจะแนะนำตำราสองเล่มนี้นะควรมีเก็บเอาไว้ของตัวเองนะครับส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับหรือใครอยากจะดูข้อมูลต่างๆนะครับช่องทางโซเชียลทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook นะชื่ออาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม TikTok อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมและก็ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต นะเว็บไซต์ก็จะมีข้อมูลชุดใหญ่เลยมีข้อมูลทุกอย่างนะครับและใครอยากคุยกับอาจารย์นะครับใต้คลิปนี้จะมีลิงก์กลุ่ม Open Chat นะครับสามารถเข้ากลุ่มมาแล้วก็พูดคุยกันได้นะครับ